โหระหว่างทางที่พี่วิ่งมาพี่บอกเลยพี่เจอรังบีเวอร์โคตรเยอะเลยนะโหเซิร์ฟเวอร์นี้นี่รังบีเวอร์นี่เต็ม <laughs> คือเต็มลำธารอะ เอาละตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับอุ้ย คือโฉมหน้าถ้ำแรกที่เราจะลงกันในวันนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยน้องๆดูในแผนที่เลยครับแทบจะกลาง map เลยนะสำหรับถ้ำนี้นะครับก็ อันนี้ไม่ได้ฟันหรออันนี้เข้ามาฟันเลย อุ้ยน้องไม่พี่จะใช้ยาคูณ15กับเขาเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ก็วันนี้นะครับเรามาเปิดคลิปกับความชุ่มฉ่ำที่มีเสียงฝนตกแบบโปรยปรายลงมานะครับ <laughs> ก็บ้านของพี่นะครับได้สร้างเสร็จแล้วน้องๆก็ในเซิร์ฟ Open World นะครับ Open Dino World เนาะพี่ก็จะ อยู่แบบ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับดังนั้นก็นะจะสร้างบ้านแบบธรรมชาติแบบไม่หรูหรานะครับก็ขอใช้ชีวิตแบบธรรมชาติสักหน่อยนะก็แอดมินเขาก็ให้ของมาดีอยู่นะแต่ว่าพี่ก็จะขอใช้ของแบบ standard style ของพี่ละกันเนาะอ้าวก็หวัดดีนะครับเฮ้ยน้องแต่งตัวได้แบบ ตึงมากเลยนะ โอเคหวัดดีครับ มีเนื้อกินยังอ่ะโอ้โหเดี๋ยวพี่ให้เนื้อพี่ให้เนื้อ นี่เอาไป25อัน เผื่อน้องไม่มีกินเนาะโอ้ดูแต่งตัวมาตึงมากเลย <laughs> ก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นกับเราเนาะอ๋อโอเค หัวเราะหน่อย สู้ๆต่อไปนะครับน้องโอเคก็นะไป วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับไปจับสิ่งมีชีวิตกันนั่นก็คือเจ้าตัวด้วงนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่พี่จะจับมาในวันนี้เนาะเพื่อที่จะเอามาทำปุ๋ยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวพี่หาอุปกรณ์ของพี่ก่อนอยู่ไหนวะลูกดอกธนูเนี่ย หากัน ลูกดอกธนูอยู่ไหนนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนาะก็อยากจะเชิญชวนมาเล่นกันแล้วก็ขอให้รักษากฎระเบียบกันด้วยนะครับ เพื่อความสนุกนะครับในการเล่นเกมของเรานั่นเอง โอเคตอนนี้พี่หาลูกดอกไม่เจอว่ะ พี่เอาลูกดอกยาสลบของพี่ไปไว้ไหนวะเนี่ย เฮ้ย หายเหรอ เฮ้ยมันหายอะ หายจริงอะ หายจริงอะ เฮ้ยน้องหายจริงเหรอ เฮ้ยไม่จริงลูกดอกยาสลบพี่ เอ้า my god อุ้ยต้องเป็น100 นัด โอ้ my god ลูกดอกหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยน้องลูกดอกพี่หายปะ โอ้ no เฮ้ย เฮ้ย น้องลูกดอกหาย หายได้ไง ไม่จริง เฮ้ยลูกดอกพี่หายไปไหนอะ เอ้าตาถั่วอยู่นี่ปะโถเอ้ย <laughs> อายหัวจะปวดกับตัวเองนะฮะก็โอเคครับน้องเดี๋ยวเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับก็ เดี๋ยวพี่จะใช้นะครับธนู ลูกเหล็กติดไปด้วยนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่เราไปนี่มันค่อนข้างอันตรายนะฮะว่าแต่ลูกเหล็กมันจะต้องใช้เครื่องจักรไฟฟ้าคราฟนะครับดังนั้นก็ เลยยังไม่ได้คราฟไว้ <laughs> ก็ไม่มีนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็จะเดินไปนะเดี๋ยวเราจะใช้ลูกเหล็กไอ้ลูกไม้ละกันลูกไม้พี่น่าจะมีอยู่โอเค ก็เยอะพอสมควรนะครับ ลูกดอกไม้นะครับโอเคเราก็จะใช้กับอัน นี้ damage เท่าไหร่ถ้าใส่ไป100โอ้แม่เจ้า อย่าใช้เลย <laughs> โอเค นี่นะครับ อาวุธไม้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของ ธนูไม้ดีกว่านะครับนั่นคืออันนี้เนาะ ส่วนอันนี้เราจะเอาไว้จับสัตว์เนาะแต่ว่าทำค่าสลบสู้อันไม้ไม่ได้หรอกจะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่นะครับจากถ้ำเยติเนาะเดี๋ยวพี่ก็ไปลงเนาะโอเคเนาะไปหาตัวด้วงกันก็ตัวด้วงนะครับเขาจะกินเนื้อเน่านะใช่กินเนื้อเน่าแล้วเนื้อเน่าล่ะ โอเคเอามา นี่แค่นี้ก็น่าจะพอนะฮะไป เดินทางกัน ป่ะ โอเคนะครับการเดินทางของพี่พี่ก็จะใช้เท้านะฮะในการเดินเนาะเพราะว่าพี่ไม่อยากใช้นกนะครับมันจะสบายเกินไปเนาะ ก็แถวบ้านพี่เป็นไงบ้างบรรยากาศบอกเลยว่า ก็สวยนะ <laughs> แล้วก็ดีนะครับคือ จะพาไปดูพี่วางเตียงไม่ได้เนื่องจากว่ามีน้องนะครับเข้ามาสร้างบ้านใกล้พี่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นน้อง AB เนาะเลยทำให้พี่ไม่สามารถที่จะวางเตียงได้นะครับแต่แอดมินดูอยู่ก็ขออนุญาตมาวางเตียงตรงนี้นะฮะ นี่นะครับพี่ได้เอาเตียงมาวางไว้ในถ้ำตรงนี้เนาะ แทนนะครับที่จะอะไรแบบๆวะ ข้างบนอะไรวะแทนที่จะไปวางบนบ้านนะครับบนบ้านวางไม่ได้เนาะเพราะว่ามันบอกว่าอยู่ในเขตของพื้นที่ของคนอื่นเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆไปกันเลย ส่วนในตัวนี้เดี๋ยวโดนพี่จับแน่นะฮะ แต่พี่จะเอาชิปมันไปชุบนะ โอเคไปวัยรุ่น เดินทาง โอเคอาจจะไกลหน่อย โหระหว่างทางที่พี่วิ่งมาพี่บอกเลยพี่เจอรังบีเวอร์โคตรเยอะเลยนะโหเซิร์ฟเวอร์นี้นี่รังบีเวอร์นี่เต็ม <laughs> คือเต็มลำธารอะ ไม้นี่บอกเลยไม่ต้องไปฟาร์มไหนนะมาเอาจากบีเวอร์นี่แหละเนาะ <laughs> ฟาร์มง่ายๆเลยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะสำรวจพื้นที่แถบนี้ไปด้วยนะครับ เป็นไง มีใครหาความลำบากเหมือนพี่มั่ง เราจะไปถ้ำกลางกันด้วยนะครับวันนี้นะ โอ้โหทำไมพี่ต้องมาทำตัวให้มันลำบากด้วยวันนี้ <laughs> คือ มองไม่ออก โอเค มองไม่ออกนะครับ โอ้โหแต่รังบีเวอร์เยอะมากเลยนะ โอ้โห เต็มเลย โคตรเยอะโอ้ยเหนื่อย คิดยังไงว่าวิ่งมา <laughs> คิดไงวันนี้วิ่งมา บาย เอาละตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับอุ้ย เฮ้ย โอ้ตกใจเลยเนี่ยมาถึงหน้าถ้ำมีไฟด้วย <laughs> ก็ดีนะครับคือหน้าถ้ำที่เราจะลงกันวันนี้นะเฮ้ยถ้ามีไฟแบบนี้ขอเซลฟี่หน่อย <laughs> และนี่ก็คือโฉมหน้าถ้ำแรกที่เราจะลงกันในวันนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยน้องๆดูในแผนที่เลยครับแทบจะกลางแมปเลยนะสำหรับถ้ำนี้นะครับก็มันจะมีตัวด้วงนะฮะแต่ตอนนี้พี่ต้องรีบเข้าไปแล้วน้อง ทำไมพี่ต้องรีบเข้ามาเหรอ <laughs> น้องครับคือพี่จะตายแย่วตอนนี้ <laughs> เป็นเซิร์ฟบูตอนนะครับต้องระวังพวกสัตว์มีพิษด้วยนะเราอาจจะโดนต่อยสลบได้นะดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทนะครับพี่ขออนุญาตใส่ ชุดเกราะเหล็กลงแล้วกันน้องๆโอเค ต้องไปกินน้ำด้านล่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครพี่หิวน้ำหนักมากเลยอะ พี่อาจจะตายได้นะฮะ เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ยแล้วพี่ไม่มีตัวถ่ายเลือดด้วยโอ้ย ไม่สนแล้วจ้า ตอนนี้ <laughs> ไม่สนแล้วจ้าคือตัวละครพี่หิวน้ำมากครับพี่ต้องบิ่งดึงไปที่แบบหนองน้ำก่อนตอนเนี้ย ขอวิ่งมาที่หนองน้ำก่อนเลยแบบพรวดพลาดมาเลยนะฮะ คือแบบวิ่งแบบไม่สนใจโลกเลย โอ้ย ชื่นใจ เฮ้ย โอเคน้องๆตอนนี้เราก็ มาอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ <laughs> มาอย่างไวเลยวิ่งพรวดมาเลยกระโดดข้ามทุกสิ่งอย่างมาเลยนะครับก็มาถึงตรงนี้นะฮะ พี่ก็จะมาทำ quest อันนี้ด้วยนะครับน้องๆหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคเดี๋ยว ขอเคลียร์ monster ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันต่อเรื่อง quest อย่า หมดไหมหมดไหม โอเคน่าจะหมดนะครับก็ quest ที่พี่จะทำนะครับเราก็จะชวนน้องทำนะก็เป็น quest เอาพี่รับ quest ไม่ได้โอ้ ใส่แล้วไม่เป็นไรคือเป็น quest จะฆ่าปีรัญญาพวกนี้ไงโอเคแต่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอา artifact กันนะครับทำนี้ก็เดินมา ง่ายๆเลยนะครับ artifact นะ เฮ้ยเสียงงูว่ะ นก อย่าให้มันฉกนะ ฟันรอเลย อันนี้ไม่ได้ฟันรออันนี้เข้ามาฟันเลย อุ้ยน้องไม่กัดพี่โดนวะ บ้าเอ้ยเดี๋ยวหลับ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เจ้าค้างคาวยามาใกล้ดีนะมีดาบ โอเคขวไปหนึ่งที เสียงงูมาอีกแล้ว เสียงอะไรวะ โหตัวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอเค เรารีบเอา artifact ออกมาก่อนดีกว่าครับน้องๆก่อนที่จะมีตัวอะไรมา สกัดดาวรุ่งเรานะโอเคเพราะเป้าหมายเราแค่ตัวด้วงนะ artifact นี่เป็นของแถมนะฮะ โอเคโอเคโอเค วิ่ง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  ตอนนี้ก็ทำไมพี่ไม่เจอตัวด้วงเนี่ย เดี๋ยวเคียงข้าวก่อน เคียงข้าวก่อน เคียงข้าวก่อนน้องเคียงข้าวก่อน แมงมุมด้วยแหละ เขียนแมงมุมด้วยแมงมุมด้วยแหละ แมงป่องด้วย แมงป่องด้วยแหละ แมงมุมด้วยแหละ เฮ้ยตกใจด้วยตะขาบ โอเค อุ้ยแล้วมัน งูทำไมมันฉกพี่โดนวะ มันปิงแน่เลยโอ้โห บ้า แล้วนี่โอ้โห pickaxe ว่ะระดับเหลืองกันเลยทีเดียว โอเคว่าแต่ทำไมพี่ไม่เจอตัวด้วงเลยอะ ตัวด้วงอยู่ไหนอะปกติมันก็จะอยู่แถวนี้นะครับ เฮ้ย โอ้หาตัวด้วง ชิบเพ่งแล้วน้องพี่เจอตะขาบอะ ต้องหลบนะครับตะขาบมันโจมตีทะลุเกาะนะ บอกก่อนนะครับน้องๆ โอ้โหแล้วต้อง2-3 ตัว มันพ่นยาเหลือง เราต้องหลบ โอ้โหเฮ้ยทำไมมันอยู่เยอะจังวะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเยอะจัง อย่าเอามีดไปฟันเด็ดขาดเลยนะครับตะขาบอะเราตายเลยนะฮะ หมดยังวะ อันนี้ตายยัง อุ้ยบายยังอยู่บนหัว เดี๋ยววะ โอ้โหแล้ว โอ้โหเลเวลเยอะด้วยแมงป่อง เคลียร์แมงป่องก่อนน้อง แล้วก็ อุ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเกาะแตก เฮ้ยอึดว่ะ โอ้โห โอ้โห ต้องหลบต้องหลบ โอ้ยกว่าจะหมด เฮ้ยตัวด้วงโอ้หันมาเจอตัวด้วงพอดีเลย โอเค มันไส้ โอเคน้องแต่พี่จะใช้ยาคูณ15กับเขาเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค นี่ใช้คูณ15เลยนะครับแล้วก็ยัดนี่2ชิ้นเท่านั้นครับน้องโอเค เฮ้ยแค่มาหาตัวด้วงนี่ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะรอนะฮะ เฮ้ย แค่ตัวด้วงนะบอกเลยว่านานเกิน เฮ้ย โอเคเดี๋ยวยืนรอสักครู่นะครับ เฮ้ย แค่มาหาตัวด้วงพี่บอกเลยว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด บอกเลยว่าโคตร ทรมานนะฮะกับเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้นะ ตอนนี้เราก็รอนะตอนนี้พี่กำลังหามุมถ่ายรูปด้วย <laughs> คือพี่ชอบนะครับถ่ายรูปนะมันสวยดี เป็นไงสวยปะล่ะ สวยอยู่นะ <laughs> โอเครอฮะ หวังว่ามันจะหิวเร็วนะครับ เอาแล้วหลังจากที่ยืนวังเวงอยู่นานนะครับมันก็หิวจนได้นะรอนานเกินโอเคดีเรียบร้อยนะครับเลเวลกระเด้งมาที่200โอ้โห269เลยนะ ว้าว โคตรเจ๋งแล้วก็ตอนนี้นะครับคือเราต้องเอามันกลับบ้านแล้วเพราะว่าพี่สงสัยนะครับอยู่ดีๆนะครับสร้อยคอทองที่พี่ใส่ไว้ในไดโนเสาร์ของพี่เนาะ มันกระเด้งมาที่ตัวพี่ได้ยังไงอันนี้พี่ไม่รู้นะครับแต่พี่เช็คแล้วนะ เฮ้ย ไดโนเสาร์เราก็ไม่ตายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมสร้อยทองมันถึงเด้งมาที่พี่ได้นะเพราะพี่ใส่ไว้ในไดโนเสาร์ของเราเนาะโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูนะฮะตอนนี้ก็ต้อง พาเจ้าตัวด้วงนะครับวิ่งกลับบ้านก่อนเนาะ ระหว่างนี้ก็นะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าตัวละครพี่ก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องออกจากตรงนี้ก่อนมืดต้องขออภัยในความมืดด้วยนะครับเพราะในถ้ำค่อนข้างจะมืดเนาะ ส่วนด้านนอกก็ ไม่ใช่ว่ามันจะสว่างนะมันก็ไม่ได้สว่างนะ <laughs> โอเคเนาะออกมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บ airdrop ก่อนแล้วเราก็จะวิ่งกลับบ้าน เดี๋ยวพี่นี่โคตรเซ็งเลยว่ะ พี่กลัวเล็บยาวมันจะฆ่าพี่ดิน้อง ว่าแล้วเสียงมันบ่นแล้ว โหน้องมันไล่งับพี่ด้วย ชัวร์ไม่ต้องหันไปมองก็รู้ ว่าแม่งไล่ตบพี่ โหน่าเบื่อว่ะไอ้เล็บยาวเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย โหอะไรของมันวะ วิ่งไปเก็บ airdrop นิดเดียวแหละ ขี้หัวร้อนไอ้ไดโนเสาร์บ้าตัวนี้โอเคเดี๋ยววนมาเอานี่ไปโลกกลับบ้านเถอะ <laughs> ยายจูเลยแถวนี้มันเถื่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหจะมาซัดเราฉิบแหละ โอเคไปกลับบ้านเราดีกว่าเนาะ คือเจ้าตัวทำปุ๋ยเนี่ยมันค่อนข้างจะจำเป็นนะฮะโอเค บ้าบอ แค่มาเอาตัวทำปุ๋ยแค่นี้แม่งจะตบหัวเราเฉย <laughs> โอเคครับน้องๆเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าเนาะให้เพื่อจบภารกิจของเราในวันนี้ โอเค ตอนนี้นะครับน้องพี่รู้สึกว่าพี่โดนสะกดรอยตามจากสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะฮะ นั่นไงกูว่าแหละมันคือเสือโอ้ยอีบ้า เฮ้ยมึงมายุ่งกับกูทำไมดิกูจะกลับบ้านปะจุ๋ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยหน่อย โอ้โหเพิ่งมาควบต่อยพี่อีกไอ้บ้าไอ้ <laughs> แค่จะเอาตัวด้วงกลับบ้านเนี่ยทำไมมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยว raptor เดี๋ยวเสือนะวิ่งตามกันให้จ้าละวันหมดโอ้โห ป่าท้อ โอ้โหเฮ้ยน้องพูดถึง raptor แม่งข้างหน้าอีก2ตัว อะไรกันวะเนี่ย บ้าบอ คือ โอ้โหแล้วพึ่งอีก โอ้ย <laughs> คือถ้าพี่เอานกอาเจนมาพี่จะไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับพี่บอกก่อนนะ อือหือ แต่นี่แบบเพื่อเพิ่มความท้าทายไง มันต้องลำบากหน่อยของที่ได้มามันถึงจะมีค่านะครับน้องๆโอเค โอเคหวังว่าถึงบ้านเราเราก็จะปลอดภัยนะฮะกระโดดไปอ่ะ โอเค กระโดดไป โอ้ยเจ็บ โอเคถึงบ้านเราแล้ว เฮ้ย กว่าจะถึง โอเค เดี๋ยวหยิบไปด้วย โอ้ย ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านเราแล้วนะครับโอ้ยอาจจะมืดหน่อยนะครับน้องๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ โอ้ย เอ้ยถึงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเจ้าตัวด้วงไปเก็บไว้ในบ้านก่อน โอเค นี่นะครับปล่อยเขาเดินทำปุ๋ยให้กับเราภายในบ้านนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะใส่เนื้อเน่าไว้เขาด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดประตูไว้ก่อน แล้วก็เช็คไดโนเสาร์ก่อนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมไดโนเสาร์ของเราสร้อยทองถึงหลุดเนาะ เนี่ยพี่ใส่ไว้ให้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงหลุดนะ โอเคเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ คือพี่ใส่สร้อยทองให้เขาอยู่นะครับทีแรกเนาะ โอเคไม่ใช่ปัญหาแต่ใส่ให้ใหม่เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะใส่ให้ตัวด้วงเนาะ เฮ้ย น่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว นี่นะครับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของพี่นะโอเคไหนวะนี่นะครับ นี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ภายในบ้านของพี่นะครับก็เรียบร้อยนะฮะได้มาแล้ว ก็เอาเป็นว่านะครับน้องๆภารกิจของเราในวันนี้ก็สำเร็จแล้วได้ตัวด้วงมาแล้วเป็นไงเล่าน่ารักปะล่ะ เอาเฮ้ยมุมกล้องทำไมหันไปอย่างงี้วะ นี่ <laughs> เอามาผิงไฟหน่อยนะฮะนี่บอกเลยว่าเราได้น้องมาแล้วนะครับตัวช่วยทำปุ๋ยทำให้เราสามารถปลูกผักได้นะครับโอเคครับก็เป็นว่า EP นี้นะครับพี่ไม่ได้จะเอาเขามาย่างนะคือพี่จะเอามาโชว์นะครับว่าพี่จับได้แล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะเอาเข้ามาใช้ประโยชน์นะฮะตอนนี้มายืนผิงไฟไว้ก่อน <laughs> พอสุกจะได้กินเลย <laughs> ไม่ใช่โอเคครับก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวขอเวลาให้น้องเขาทำปุ๋ยให้พี่หน่อยเพราะพี่ต้องการปุ๋ยนะครับมาปลูกผัก เดี๋ยวเอาเป็นว่า EP หน้านะครับเราจะไปตามหาสัตว์กินพืชนะฮะเพื่อมาทำการหาเมล็ดพืชนะครับในการที่เราจะเอามาใช้ปลูกผักนั่นเอง EP นี้ก็นะพี่ต้องขอลาประกันไปก่อนนะครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับส่วนน้องคนไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกก็สามารถตามเข้ามาได้เลยนะครับตามที่พี่ให้ข้อมูลไว้ในคลิปเบื้องต้นเนาะโอเค EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับรักนะครับน้องรักของพี่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเป็นห่วง